สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากลัวอะไรที่สุดในตัวคุณ โอเค ชัดเจนนะคะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณน่ะ คือ คุณจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะเป็นคนใจดี เป็นคนที่มีความอ่อนโยน อบอุ่น เข้าอกเข้าใจคนอื่น ค่อนข้างใจเย็น ใจดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่ามันล้ำเส้นคุณจนเกินไป หรือว่า มีใครที่ ทำไม่ดีกับคุณแบบที่คุณรู้สึกว่า เออ พอแล้ว มันเกินไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดขึ้นมาทันที ความใจดีจะเปลี่ยนแปลงเป็นความใจร้าย ความอ่อนโยน เปลี่ยนเป็นความดุดัน ทันที เปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลย แล้วเป็นคนที่ ถ้าตัดคือตัดเลย ไม่เอาคือไม่เอาเลย แต่ก่อนหน้าจะมาถึงจุดเนี้ย ก่อนหน้าจะมาถึงจุดที่แบบ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะให้โอกาสคนใจดีคือถ้ามันเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไรแต่ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆถ้ามันบ่อยๆคุณทนนะคุณจะทนสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่เอาละไม่ทนละคุณก็ไปเลยทันทีเหมือนกัน เวลาคุณรักใครอ่ะคุณให้เต็มร้อย คุณให้เต็มที่คุณดูแลอย่างดีแล้วคุณจะทนจนถึงที่สุดเมื่อถึงที่สุดแล้ว ต่อให้เอาช้างมาฉุด ก็ฉุดไม่อยู่ คุกเข่าร้องไห้ตายต่อหน้าคุณก็ไม่สน คุณก็ไม่เอาอันนี้คือความน่ากลัวของคุณที่เขารู้สึกก็คือถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักก็ได้หรือเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตามที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้วอะ คุณก็ จะไม่เสียใจไม่ย้อนกลับมา เป็นคนที่ move on เก่งเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่ เหมือนกับว่า รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร รักตัวเองเป็นนะคะแล้วก็คือมีความสุขกับชีวิตของตัวเองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งใครไม่จำเป็นต้องหาใครมาเติมเต็มหรือทำให้คุณแบบ มีความสุขคือคุณไม่ได้ขาดว่าอย่างนั้นเถอะคุณมักจะเป็นคนที่ไปเติมให้คนอื่นมากกว่าที่คุณจะ มองหาใครมาทำอะไรให้คุณ คุณมักจะเป็นเหมือนเป็นที่ชาร์จแบตอะเป็นที่ชาร์จพลังให้กับคนอื่นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องง้อใคร แต่ไอ้ที่คุณยอม มาตลอดนั่นเพราะคุณรัก ถ้าคุณยอมก็เพราะคุณรักคุณยอมคุณก็แค่ยอมเฉยๆไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นต้องยอมไม่ใช่ว่ามันมีเหตุผลอะไรบังคับให้คุณต้องอยู่ตรงนี้หรือให้คุณต้อง ใจอ่อนใจเย็นต้องอดทนไม่ได้มีเหตุผลอะไรคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีผลประโยชน์ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคุณอะคือต่อให้ไม่มีเขาในชีวิตคุณก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่คุณยอมเขาทุกอย่างดีกับเขาทุกอย่าง มาจากความรู้สึกล้วนๆมาจากความรักล้วนๆดังนั้นถ้าถึงวันหนึ่งที่ เขาทำตัวไม่ดีเขาล้ำเส้นคุณเขาไม่โอเคกับคุณ คุณสามารถเขี่ยเขาทิ้งได้เลยโดยที่คุณไม่มีผลกระทบใดๆในชีวิต คุณยังมีความสุขได้คุณยังเดินหน้าต่อไปได้แล้วคุณก็พร้อมที่จะมีความสุขในอนาคตด้วยคือพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่เข้ามาทันทีเขารู้เลยว่า ถ้าสมมุติคุณไม่เอาเขาแล้วอ่ะคุณ move on ทันทีแล้วคุณเปิดรับคนใหม่ทันทีด้วย คือ คนเก่าไม่มีวันย้อนกลับมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะกรณีไหน ต่อให้คนเก่าจะแบบมาอ้อนวอน ขอร้อง รักอย่างนั้น รักอย่างนี้ แต่คือหมดเวลาของคุณแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นแนวบอกว่า อ่ะ ฉันให้เวลาเธอมามากแล้ว ตอนนี้หมดเวลาของเธอแล้ว ฉันไม่เอาเธอแล้ว ไม่เอาคือไม่เอา ไม่เอาคือจบ อย่างนี้เลย <laughs> โอเค เราเข้าใจที่เขากลัวนะ แต่จริงๆอ่ะ คุณให้โอกาสคนนะ คุณเป็นคนให้โอกาสคนนะ ให้มากด้วย ให้โอกาสหลายครั้งด้วย ให้แล้วก็อดทนแบบค่อนข้างมากเหมือนกัน อดทนค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่คนที่แบบว่าทำอะไรผิดเล็กน้อยแล้วแบบ พอเลยไม่เอาเลย ไม่ได้เป็นคนใจร้อนแบบนั้นด้วยอ่ะคุณอ่ะ ค่อนข้างจะใจเย็น แต่ว่า เวลาที่คุณแบบโกรธโมโห หรือเกลียดใครคือคุณจะพลิกแบบเป็นอีกคนนึงเลย ไม่มีความปราณี และไม่ต้องหวังด้วย ไม่ต้องมาหวังอะไรจากคุณ ไม่ต้องมาขอร้อง ไม่ต้องหวังว่าคุณจะให้อภัย ไม่ว่า ตอนนี้หรือตอนไหนในอนาคต หรือต่อให้ให้อภัยก็ไม่มีการกลับมาใหม่ ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ เด็ดขาดอย่างนั้นเลย หรือแม้แต่กรณีเพื่อนก็ตาม ถ้าเพื่อนที่ทำอะไรผิดกับคุณ คุณก็สามารถตัดทิ้งได้เหมือนกัน เวลาคุณรักเพื่อน คุณก็ให้ใจเพื่อนคุณเต็มร้อย คุณรักใคร คุณดีกับใคร ใครดีมาคุณดีตอบ แต่ถ้าใครร้ายมา คุณร้ายตอบเหมือนกัน <laughs> โอเค แล้วคุณสามารถร้ายได้มากกว่าที่คนอื่นๆคิดอะคือบุคลิกท่าทางของคุณอาจจะดูเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ ลองทำให้คุณโกรธสิ ลองทำให้คุณโมโหสิ จะได้เห็นด้านมืดในตัวคุณ ได้เห็น evil mind ของคุณ เห็นความโหดร้าย เห็นความใจร้ายของคุณ เป็นอย่างนั้น แสดงว่าคนนี้อาจจะเคยเจอแล้ว ซึ่งเขาอาจจะแบบ เจอคุณทำกับคนอื่นอะ แต่ไม่ได้ยังไม่ได้เจอกับตัวเอง ยังไม่ได้เจอการกระทำที่แบบว่าคุณทำกับเขา คุณร้ายกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะเคยเห็นว่า เคยมีคนอื่นทำให้คุณเสียความรู้สึก เคยมีคนอื่นทำให้คุณโกรธอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นด้านร้ายของคุณ แล้วเขารู้ว่า อ๋อ ถ้าเป็นเขาอ่ะ คุณก็จะร้ายได้เหมือนกัน ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน วันหนึ่ง ถ้าคุณหมดความอดทนกับเขา คุณก็จะร้ายให้ดู <laughs> โอเค นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ